เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ni no Kuni Cross Worlds กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนนะครับ หรือว่าแนะนำวิธีการใช้เพชรยังไงให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ ใช้เพชรซื้ออะไรดี เพราะว่าต้องบอกเลยว่าเพชรเกมนี้หายากจริงๆนะถ้าไม่ใช่สายเติมแล้วดูผมเล่นมาตั้งนานผมเพิ่งมีอยู่ 1,650 เพชรเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็คือมันหาค่อนข้างยากอ่ะแล้วจะใช้ให้คุ้มค่ายังไงดีมาเดี๋ยววันนี้มีคำตอบให้นะครับ หลักๆเลยอย่างแรกนะครับ เมื่อเราเก็บเพชรครบ 1,600 เพชรแล้วนะครับ ไม่ต้องไปไหนเลยนะครับ นี่เข้ามาที่ร้านค้านะครับแล้วมาที่ร้านค้าปุ๊บแล้วเลื่อนมาอันสุดท้ายนะครับ เห็นคำว่า Return Dia ไหมครับ คลิกเข้ามาปุ๊บ นี่เลยครับ ซื้ออันนี้ก่อนเป็นอย่างแรกไม่ต้องไปซื้ออันอื่นเลยนะครับ อันนี้คุ้มที่สุดที่มีอยู่ในเกมแล้วไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือสายเติมยังไงก็ต้องซื้ออันนี้เป็นอันแรกนะครับ จะใช้ทั้งหมด 1,600 เพชรแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราจะได้คืนทั้งหมดนะครับ เหมือนกับว่าเท่ากับว่าที่เราซื้อไป 1,600 เพชรเนี่ยเราจะได้ของมาฟรีๆเลยนะครับ แถมได้เพชรคืนด้วยเนี่ยครับมันจะได้เป็นต่างหูนะครับ3ดาว แล้วก็เพชรเห็นไหมวันที่1นะครับ100 เพชรวันที่2 200 เพชรเป็น300 เพชรแล้วนะ อันนี้ก็เป็น600 เพชรนะครับ แล้วก็เป็น700 เพชร800 เพชร900 เพชร1,200 เพชรแล้วก็เป็น 1,600 เพชรนะครับเห็นไหมแต่ว่าเราจะได้พวกเงินนะครับเหรียญทอง พวก Energy Drink นะครับ แล้วก็พวกคัตตาร์ดนะครับ พวกนี้เนี่ยก็ดีมากๆเลยนะ อย่าง Energy Drink เนี่ยก็ควรซื้อเก็บไว้นะครับ เพราะว่ามันช่วยเรื่อง EXP และ Go นะครับ เวลาเราลงล่าใน field ทั่วไปใน Chaos Field ต่างๆนะครับ สายฟรีก็ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆที่จะซื้ออันนี้นะครับผมกดซื้อให้ดูเลยละกันปุ๊บ นี่ครับ 1,600 เพชรนะครับ วันแรกเนี่ยเราทำการล็อกอินเราก็จะได้คืนมา 100 เพชรเป็นเหมือนการฝากนะครับ แล้วเขาก็จะคืนให้เราเนี่ยจนครบ 1,600 เพชรเลยนะครับ แล้วพอเราได้คืนมา 1,600 เพชรแล้วเนี่ยเราเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับ ที่จะคุ้มค่ามากที่สุด อย่างที่2เนี่ยที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คืออันนี้เลย นี่ครับเข้ามาที่แพ็กเกจนะครับ แล้วก็มาที่พัฒนาคลาส ไอ้ตรงนี้เนี่ยที่มัน 220 เพชรนะครับ ก็คือเราซื้อดาวตรงนี้เนี่ยที่ไว้ใช้อัพพัฒนาดวงดาวแห่งใจได้นะครับ ตรงนี้จะค่อนข้างคุ้มมากๆเนี่ยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ได้กดอัพหรือว่ายังไม่ได้ซื้อมาเลยนะครับ นี่มันจะอยู่ในพัฒนานะครับ แล้วก็ดวงดาวแห่งใจปุ๊บคลิกเข้ามาเนี่ยครับ ตรงเนี้ยมันจะช่วยบวกพลังเยอะมากๆ ขนาดผมยังไม่ได้ซื้อนะเห็นไหมก็ยังบวกมาตั้ง 4,000 พลังแล้วนะครับ ซึ่งต่ออันหรือต่อขั้นเนี่ย อย่างตอนเนี้ยผมก็ใช้อยู่ทั้งสิ้นขั้นละ10 อันหรือว่า 10 เหรียญนะครับ 10 เหรียญพลังดวงดาวแห่งใจ ซึ่งเนี่ยครับมันจะแยกเป็นสายเลยนะ อย่างสายนี้เนี่ยก็จะบวกพวกธาตุน้ำฝั่งขวาก็จะบวกพวกธาตุไม้นะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นพวกธาตุไฟเป็นหลักนะครับ ซึ่งการซื้อเนี่ยครับซึ่งทุกคนจะเห็นนะครับว่าเราซื้อนะครับใช้ 220 เพชรก็จริง แต่ว่าเราเนี่ยจะได้ถึง 200 เหรียญนะครับ หรือว่า 200 หินหัวใจส่องแสงเลยนะครับ ที่ไว้ใช้ในการอัพได้นะครับ และแถมยังสามารถสุ่มเนี่ยครับได้พวกแบบ 10 เหรียญ 20 เหรียญ แล้วก็เป็นพวกแสงออร่าอะไรต่างๆ ได้อีกด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือในส่วนของ Energy Drink อย่างที่ผมบอกไปนะครับ สายฟรีควรมีอย่างมาก เพราะว่ามันช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะก็ใช้แค่ 50 เพชรเองนะครับ หลักๆเนี่ยผมก็จะแนะนำเท่านี้นะครับ ส่วนการสุ่มการอะไรพวกนี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้เอาเพชรไปสุ่มนะครับ เพราะว่าเพชรมันเก็บค่อนข้างยากเอาไปใช้ประโยชน์จะดีกว่า เพราะว่าไอ้พวกสุ่มเนี่ยเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้พวกเนี่ยครับเห็นไหมตั๋วสุ่มฟรีมาเรื่อยๆเองนะครับเราไม่ต้องไปกังวลนะครับเดี๋ยวยังไงเราก็ได้ฟรีมาเรื่อยๆจากตามพวกกิจกรรมลง quest ลงด่านต่างๆนะครับก็ไม่ต้องรีบนะหลักๆผมก็มีให้อยู่แค่3อย่างก็คือไปซื้อหรือว่าไปฝากไว้ 1,600 เพชรนะครับแล้วพอได้เพชรมาก็ไปซื้อพวกดวงดาวแล้วก็ซื้อพวก Energy Drink นะครับประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ